จนน้ำแห้งเนาะ
อืม
ดียามเช้าๆนะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของเราอยู่ป่าแล้วนะ พอก็ไปลัดเสาละ กินนี่เลยนะ
ต้มปลา
เออ ปลายามมองมานะ ลุงก็อยากมา ได้ พอได้ปิ้ง เดี๋ยวนี้ก็กำลังนึ่งข้าวนะ คอยกันสิเท้าข้าวนะมัน ข้าวก็สุกละ
ตามเนี่ย มาสองติ๊บเลย เรือติ๊บเลยนี่ โอ้ยเลย
ปลา ลุงค่อยเห็นปลาบืนนะก็เลยเอามา เห็นปลาบืน เฮาก็สิ ซอเก็ตจะเฮ็ดแนวเลยต้ม กะบิจัก ต้มป่นบ่กะบิจักนะ หมูถ่ายอยู่กะ อืมเฮาแล้วนะโคปลากะสิเอาไปต้มมัน แม่ค่อยกำลังโทรอยู่ ขางมาต้มปลานะ ไข่มันนะ นิดนะครับ
แล้วแล้ว
แล้วมันปลา
ป่า
ต้มปลาขี้มือแตงโม
แซ่บ
กินเกินมันต้อง ไปกินอยู่บนได้บนได้ผม มันก็แบบช่องมาละ
น้ำแห้งแล้วไข่ปลานะ
ไป
เล่นพาหักรถขาดปะ
นั่งเลย ปลาก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
จนน้ำแห้งเนาะ
อืม
ไข่ปลานะแตะบ่ล่ะ
ใจคือน้ำลายเนาะมวยชิมมันดิ
แตงโมเมื่อยกินแหละจนอิ่มแหละแตงโมนะ
เนาะไข่ปลาเตะกะ บ้า <laughs> น้ำมันจนแห้ง
กัดหู
มันวำพร้อม
ล้ำ
อันกินเอากามีต้มปลาจำแจ่วปิ้งหนู
แล้วก็ปีโกยแตงโมมากินปีโกย
เจ้าก็ปิดบ่ เอาปิดเด้อ
นี่เลย
อีพอทุกหยะปะหมอดิ <laughs> บอกเวลาได้ปะเลย
เอาล่มลงเลย
ลองลงมา
<laughs>
นึ่งปีโก้นี่แซ่บแซ่บนะกินแจ่วนึ่งแจ่ว
พลาดแห้งเลย ก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะขอขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่